คุณผู้ชมครับเรามาเริ่มที่คุณชวนหลีกภัยนะครับที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวนะครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยพี่ชูวัฒน์กับอาจารย์ศิโรตม์ก็คุยกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะถึงกระแสข่าวว่าคุณชวนหลีกภัยเองนะไปกดดันสสประชาธิปัตย์ให้ถอดชื่อตัวเองร่วมลงญัตติของพรรคก้าวไกลนะฮะในมาตรา 272 เนี่ยคุณชวนหลีกภัยออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณชวนหลีกภัยกันนะครับ
หมายวิสามัญมันต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะ รัฐบาลหรือสมาชิกเข้าชื่อกัน แต่ว่า โดยที่เราได้กำหนดการประชุมรัฐธรรมนูญราษฎรก่อนปิดประชุม เพราะนั้นน่าจะสามารถบรรจุได้ทันครับผม
ค่ะท่านชวนค่ะเมื่อวานนี้มีรายงานว่าท่านชวนเป็นได้พูดคุยกับสสของพรรคประชาธิปัตย์จนทำให้มีการถอนชื่อออกจากญัตติของพรรคก้าวไกล
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว แม้กระทั่งที่ตรังลงชื่อสองคนผมยังไม่ทำกันเลย ก็เป็นเรื่องแต่ละคนเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรก็ครับ เพราะว่า ผมยังรู้ไม่ ยังไม่ทราบเลยว่าถ้ากี่คนนะเพิ่งมาเห็นรายชื่อเมื่อวานเนี่ย แต่วันก่อนเนี่ยก็ได้พบท่านสาธิตวงศ์หนองเตยแล้วก็เห็นชื่อของคุณสุนัชชา ตรังทั้งสองคนก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำเลยครับ ก็เป็นเรื่องแต่ละคนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เข้าใจปัญหาดีอยู่แล้ว
ครับนี่เป็นมิติใหม่ระหว่างปล่อยเสียงมีการเปลี่ยนมุมกล้องให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
อาจจะเสียงมันแทรกมั้ง
เสียงแทรก
มุมนั้นคลื่นอาจจะไม่ดีอะไร
เสียงแทรก
ไม่รู้ว่าเทคนิคอะไรฮะ
ครับนะฮะ นะครับก็สรุปง่ายๆคือคุณชวนยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการกดดันสสประชาธิปัตย์ให้ถอนรายชื่อนะฮะโดยเฉพาะสสตรังที่ร่วมลงชื่อด้วย2คน และก็ยังไม่มีการสอบถามเพราะเห็นว่าเป็นสิทธิ์แต่ละคนนะครับไม่ขอยุ่งเกี่ยว ทั้งนี้เนี่ยการวิจารณ์สสพรรคไปร่วมลงชื่อกับญัตติของพรรคก้าวไกลจะไม่ขอก้าวล่วงนะครับแต่ยอมรับว่าในพรรคมีปัญหา ในบางเรื่องแต่กรรมการบริหารพรรคจะดูแลนะฮะส่วนจะมีบทลงโทษอะไรหรือไม่เป็นอำนาจของหัวหน้าพรรคอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เป็นการสะท้อนออกมาจริงๆของภายในพรรคประชาธิปัตย์นะฮะภาย
ครับ
กับคุณชวนหลีกภัยนะครับ
ก็ผมเองก็เชื่อว่าคุณชวนเขาคงไม่มายุ่งกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้หรอกมันก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องเอกสิทธิ์ของสสนะ
ครับ ครับ
สสพิจารณาได้นะผมว่าเรื่องนี้ญัตตินี่ พรรคไม่ได้มีมติห้ามนี่
แล้วกระแสข่าวมาจากไหนอ่ะ
คือพูดจริงๆ ผมว่าประชาธิปัตย์ก็ไม่จำเป็นต้องถอน เพราะว่าสสที่เซ็น 99 ใช่ไหมสสที่ต้องใช้ในการยื่นยติ 98 แค่คุณให้พวกพรรคจิ๋วคนเดียวถอนยติก็ล่มแล้ว
ฮะ ครับ
ไม่จำเป็นต้องมีประชาธิปัตย์ถอน
แต่ว่านี้อาจจะแคร์รัฐบาล
ใช่
แคร์เพื่อนรัฐบาล
เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณสาธิตวงศ์หนองเตยก็ให้สัมภาษณ์สัก4 ทุ่มว่าไอ้ที่บอกว่ามีประชาธิปัตย์ถอนเนี่ยคุณสาธิตก็ไม่รู้เรื่องนะได้ยินแต่ข่าวว่าจะถอนแต่ว่าตกลงถอนหรือเปล่าก็ไม่รู้มีแต่ข่าวว่าจะถอน คืออันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆว่าตกลงมีถอนหรือเปล่านะ
ก็มีรายชื่อถอนออก
มีชื่อมีข่าว ใช่มีชื่อมีข่าวแต่ก็ไม่มีใครเห็นว่าตกลงมันมีการถอนจริง
ฮะ
ๆ หรือเปล่า
ต้องไปถามที่เจ้าตัวนะ
หรือมันเป็นการปล่อยข่าว ของฝั่งรัฐบาลบลัฟกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ไง
ตกลงถอนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ไง
พูดอย่างนี้แล้วผมงงเหมือน
ผมก็งง
เมื่อวานดูเหมือนจะยอมรับกันแล้วนี่ว่าแท้ง
ไม่รู้คือคุณสาธิตเนี่ยยอมรับว่าแท้งแต่ไม่รู้ว่าแท้งเพราะประชาธิปัตย์ไปถอนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้คุณสาธิตเขา
ฮะแต่ว่ารายชื่อมีสสประชาธิปัตย์บางคนออกมาสัมภาษณ์แล้วว่าเข้าใจผิด
ให้สัมภาษณ์แบบนี้ อืม
ใช่
การที่ไปลงชื่อเนี่ย
อืม
เป็นเพราะว่าคิดว่าเป็นร่างของฝ่ายรัฐบาล
อืม
อืม
คือถ้าเขายอมรับแบบนี้แสดงว่าเขาถอนเขาตั้งใจถอนแน่
ใช่ก็มีรายชื่อออกมา12รายชื่อใช่ไหม
ครับ
ครับ
ฮะที่ถอนเป็นที่เฉพาะประชาธิปัตย์นะก็ช่วยไม่ได้มันก็เป็นโฟกัสของ
แต่ ครับ
ครับ
ที่ประชาธิปัตย์จะโดน
ครับไม่แต่สิ่งที่เราอยากรู้คือตกลงเขาถอนเนื่องจากอะไรไง
มันก็ถอนจากรัฐบาลบีบครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับคือทีมแรกที่ถอนเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปัตย์ทีมแรกที่ชัดๆถอน
เนี่ย 12ท่าน
คือชาติไทยพัฒนาใช่ไหมแล้วก็คุณสุรทิน
ครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าดำรงพิเดชหรือเปล่าเนี่ยอันนี้สามล็อตแรกที่ถอนก่อนชัดๆอันนี้ชัวร์ๆแต่ของประชาธิปัตย์เนี่ยก็มีข่าวมาทีหลัง
อ๋อแล้วก็
ทีนี้มัน
มาปล่อยข่าวว่าเป็นคุณชวนกดดันให้ออกแบบนี้เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่า 99เนี่ยถอนที่เหลือ 98เนี่ยแค่คนเดียวก็ล้มได้แล้วไม่ยากอะไรเพราะว่าจำนวนสสที่เซ็นเนี่ยมันไม่ได้มากกว่า
อืม
98 เยอะมากนัก นะครับผมคิดว่าก็เป็นบทเรียนจริงๆก็ต้องบทเรียนในการยื่นญัตติครั้งต่อไปคือเราต้องหาสสให้ได้มากกว่านี้ซึ่งก็ไม่รู้จะหาได้จากไหนอีกเหมือนกัน
อืม
ในเวลาที่รัฐบาลก็มีการใช้อิทธิพลมืดเข้ามาแทรกแซงสสค่อนข้างมากแบบนี้
ผม
ครับ
ว่าก้าวไกลเขาคงประเมินแล้วแหละว่ามันมีความเสี่ยงที่จะโดนถอนญัตติ
ครับ
มันไม่ใช่หน่อมแนมมาแบบแม้จะเป็นสสหน้าใหม่ก็ตามแต่เขาคงไม่หน่อมแนมถึงขนาดรู้ว่าเฉียดกันแบบยื่นกัน99แล้วจะไม่มีใครถอนเลย
คือก่อนที่เขาจะรีบยื่นเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าตัวเลขของคนที่เซ็นเนี่ยมันมาถึง104แล้วแล้วพอยิ่งยื่นช้าเนี่ยตัวเลขจาก104มันก็เลยลดเหลือ99ผมว่าณวินาทีที่ก้าวไกลร่วมกับพรรคฝ่ายค้านต้องย้ำนะครับว่าไม่ใช่ญัตติก้าวไกลทั้งหมดไม่งั้นมันจะกลายเป็นดราม่าก้าวไกลเพื่อไทย
มีความเสี่ยงรู้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าเป็นเรื่องที่ก้าวไกลฝ่ายค้านทั้งหมดเขาเซ็นแต่เพื่อไทยไม่ได้เซ็นเพราะเพื่อไทยไปทำอีกชุดหนึ่งของตัวเองเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เขายื่นในวันที่มันเหลือ99ซึ่งมันต่ำกว่านั้นเนี่ยมันยื่นไม่ได้แล้วตอนแรกเนี่ยผมเท่าที่ผมรู้มาคือมันมี104 นะครับแล้วผมไม่แน่ใจว่าใครที่ถอนไปก่อนที่เขาจะไปยื่นกันจาก104จนเหลือ99เนี่ยผมว่าช็อตที่มันเหลือ99เนี่ยมันจึงเป็นเหตุให้ทางฝั่งก้าวไกลแล้วก็ฝั่งพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดยกเว้นเพื่อไทยซึ่งเขาไปทำของเขาอีกเรื่องนึงอยู่เนี่ยเลยต้องตัดสินใจยื่นในวันนั้นไป
อืม อืม อืมอืม
มันการพยายามกดดันของฝั่งรัฐบาลให้สสถอนเนี่ยมันมีตั้งแต่ก่อนการยื่นญัตติจริงๆจะเกิดขึ้นแล้ว
ครับครับ
ตัวเลขจริงๆที่เขาได้เนี่ยคือ104แต่พอไปถึงวันยื่นเนี่ยมันหดไปแล้ว99อ่ะ
อืมใช่คือ104อ่ะมันเป็นตัวเลขที่ยืนยันด้วยปากเปล่ามันยังไม่ได้มีการมาลงชื่อใช่ไหม
ครับ
ถ้าข่าวไม่ผิดเนี่ยนะทีนี้ทางด้านของพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่สสสงขลาจากพรรคประชาธิปัตย์ออกมายืนยันนะครับว่าไม่มีผู้ใหญ่ในพรรคกดดันให้ถอนรายชื่อออกจากญัตติของพรรคก้าวไกลที่เสนอแก้มาตรา272นะครับเราไปฟังเสียงท่านฮะ
ครับ
เอาไปให้เซ็นนะ
ก็มีคนในพรรคประชาธิปัตย์เอามาให้เซ็นเราก็ไม่ได้ดูเข้าใจเป็นร่างของรัฐบาล
อืม
พอเซ็นเสร็จเรียบร้อยรู้ว่าไม่ใช่เป็นร่างของรัฐบาลเราก็ถอนออกมา
อืม อ๋อแล้วมีใครไปกดดันอะไรไหม
ไม่มีใครไปกดดันทั้งหมดครับไม่มีใครไปกดดัน เพียงแต่ในวันนั้นเนี่ยผมก็ถอนชื่อตั้งแต่วันนั้นอ๋อนี่ไม่ใช่ร่างรัฐบาลไม่ใช่ เราก็ถอนชื่อออกแล้วก็หลายคนพอรู้ก็มาถอนชื่อ
อ๋อ อืม
ที่มาถอนทีหลังเพราะวันนั้นเป็นวันพฤหัสทุกคนมันกลับบ้านไปแล้วพอปิดสภาก็กลับไปเริ่มมาถอนทีหลัง
คือเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมดเลยเหรอคะ
ก็ส่วนใหญ่ไปเข้าใจผิดกันครับ
อืม
ก็เลยอยากให้ ผู้สื่อข่าวได้รับทราบประชาชนได้รับทราบว่าไม่มีการกดดันจากผู้ใหญ่แต่อย่างใดว่า
อืม
พี่สุรินทร์แล้วใครเป็นคนเอามาให้เซ็นนะครับ
ก็มีในพรรคเอาไปให้เซ็นแล้วก็ทุกคนเขาก็ไม่ได้คือปิดไว้เข้าใจ
ในพรรคเราเอง
อ๋อ
เป็นร่าง
เขาปิดเนื้อหาไว้
ที่พรรคครับที่พรรคให้เซ็น ก็เซ็นไปเข้าใจว่าที่พรรคให้เซ็นเพราะมติพรรคมันออกมาแล้วมันเซ็นร่างเดียวพอรู้ว่าไม่ใช่เขาก็มาถอนออก
แต่ว่าร่างแรกนั่นก็เซ็นไปแล้วนี่ค่ะ
ครับครับคือร่างแรกเขาไปผมมาเซ็นทีหลังนะครับร่างแรกมาเซ็นทีหลัง
เอา
ครับก็เป็นคำอธิบายนะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นก็มีตัวทางด้านของนายแพทย์สุกิจอัตโธปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรออกมาเปิดเผยนะครับ ว่า สำนักประชุมแจ้งว่าขณะนี้ได้มีสสพรรคร่วมรัฐบาลจำนวน 17 คนแจ้งความจำนงขอถอนรายชื่อจากญัตติดังกล่าวนะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวเราน่าจะมีเพจขึ้นมาให้ได้เห็นนะครับว่ามีท่านใดบ้างนะครับก็จะมีสำหรับประชาธิปัตย์เนี่ยจะมีทั้งหมด
อ๋อโอเคครับ
12 ท่านด้วยกันนะครับนำโดยทางด้านของคุณรังสิมารอดรัศมีนะครับแล้วก็พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่นะครับแล้วก็จะมีอีกหลากหลายท่านนะฮะที่ร่วมถอดถอนรายชื่อตัวเองออกรวมทั้งหมด
อืม
12 ท่าน
ครับ
นะครับ
ครับคนที่ออกมาเป็น speaker หมายถึงว่าคนที่ออกมาพูดกับเรื่องพวกนี้อย่างเช่นคุณสาธิตเอ่ยคุณเทพไทยเอ่ยไม่ได้ถอนนะฮะ
ไม่ได้ถอน โอเค
ไม่ได้ถอน
แต่ว่า
นะครับ
ก็
คนกลุ่มที่เขาอยากให้ญัตติผ่านเนี่ยก็มีจริงๆแล้วเขาก็พยายามจะไปล่ารายชื่อเพื่อนในพรรค
เป็นเจตจำนงเสรีของเขาจริงๆ ฮะ
นะครับ
ก็12คนประชาธิปัตย์มีพรรคการเมืองอื่นด้วยที่ถอนนะฮะเป็นพรรคเล็กเนี่ยนะฮะก็คือคุณพีรวิทย์
อืม
เรื่องลือดลภาคนะฮะหัวหน้าพรรคไทยรักธรรม
ครับ
คุณเต้ก็ถ
คุณเต้ถอนเหรอ
อนนะสรุปถอนจุลพันธ์นี่ถอนอยู่แล้วคุณวราวุฒิก็บอก
อืม
ออกมาให้สัมภาษณ์เองคุณทรงกฎทิพยรัตน์นะฮะก็ถอน สุรทินพิจารณ์ก็ถอน
คือคุณเต้คิดว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นของพรรคประชาธิปัตย์เหรอ ญัตติเนี้ย
ก็ไม่รู้ว่าคง
แต่ว่าของประชาธิปัตย์เนี่ย ขอดูประชาธิปัตย์ชื่ออีกรอบหนึ่งได้ไหมคือดูประชาธิปัตย์กลุ่มที่ถอนเนี่ยถ้าสังเกตที่ใน17คนใช่ไหมหรือ
12 ท่านครับ
12คนเนี่ยนะครับก็
เป็นสุราษฎร์แก๊งสุราษฎร์
ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มทางใต้
ฮะ
นะครับ ส่วนคนที่ไม่ใช่กลุ่มทางใต้เนี่ยคนหนึ่งก็มักจะมีความเคลื่อนไหวในพื้นที่ไปไหนมาไหนกับพลังประชารัฐอยู่แล้ว นะครับ
คือโอเคไม่บอกชื่อใช่ไหมโอเค
ก็ไม่ต้องพูดชื่อแต่ว่าในที่ไม่ใช่ใต้มันก็มีอยู่ไม่กี่คน
ครับโอเค
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยพอผมเห็นชื่อผมก็แปลกใจว่าชื่อมาโผล่ได้ยังไงเพราะว่าเข้าใจว่าลูกหรือเครือข่ายเนี่ยก็ไปทำงานกับพลังประชารัฐอยู่แล้ว
ครับ เข้าใจโอเค
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ก็ต้องชมประชาธิปัตย์ฝั่งซึ่งเขาอยากล่ารายชื่อเขาก็พยายามเต็มที่แล้วแต่มันมี ความสัมพันธ์พิเศษของพรรคพลังประชารัฐเข้ามาเป็นปัจจัยแทรกซ้อนถ้าเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรผมคิดว่าไม่เสียหายในแง่หนึ่งก็คือว่าทำให้ฝ่ายค้านพรรคร่วมใหญ่ฝ่ายค้านกลับไปรักกันได้เหมือนเดิม
ครับ
ก้าวไกลไปไม่ถึงเพื่อไทยก็ช่วย
ครับ
ก็เสนออีก4 ญัตติไปไกลกว่าเดิมอีกก็คือไม่ใช่แค่มี272ไป279
ครับ
คือสรุปงานนี้ประชาชนได้กำไร
ด้วย ได้กำไร
เมื่อวานนี้คุณสาธิตวงศ์หนองเตยเขาก็แถลงว่าเนี่ยเรื่องประชาธิปัตย์ถอนอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับในสุดแล้วรัฐบาลก็ไม่สามารถระงับเรื่องการ ล้มอำนาจเลือกนายกของสวได้เพราะญัตติเพื่อไทยเขาก็ยังมีอยู่แต่
อืม
ใช่
เพื่อไทยยังไม่ได้ยื่นนะครับต้องเล่าก่อนเดี๋ยวนึกว่าเพื่อไทยยื่นไปแล้ว
วันนี้ ใช่ไหม
วันนี้
ใช่ไหมวันนี้จะยื่นหรือยัง
แล้ว
หวังว่าจะไม่เบี้ยวนะ
เห็นไม่เห็นวันนี้เขาเรียกร้องว่าให้พรรคร่วมเนี่ยมาร่วมกันลงรายชื่อใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้ ครับ
ครับลำพัง
ก็พรรคก้าวไกลก็ไม่ปฏิเสธ
เพื่อไทยก็น่าจะถึงอยู่แล้วจำนวนคน
อืมอืม
แต่พูดจริงๆนะไอ้ระบบที่ยื่นญัตติแล้วไปถอนเนี่ยเราก็ไม่เห็นมานานคืออย่างผมเนี่ยจำได้คือสมัยตอนที่พลเอกเปรมเป็นนายกเนี่ยผมจำได้มีญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับแล้วฝ่ายค้านเนี่ยก็ล่ารายชื่อกันครบเลยพอถึงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจปุ๊บเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ญัตติล่ม
มีการถอน
มีการถอนชื่อจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตอนนั้นประณามกันน่าดูเลย
ทางประเทศรู้สึกจะถอนไปสัก 15คน
อ๋อแล้วฮะโอเค
ฮะ
ผมไม่ทันตอนนั้น
ครับ
เพราะว่าอยากจะได้อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกเปรมดูบ้างไม่ได้สักที
พอถึงวันปุ๊บเนี่ยสสถอนชื่อไป15คน
ก็ล่มเลย
ใช่ อันนี้คือตัวอย่างเผด็จการรัฐสภา คือสสใช้เอกสิทธิ์นะครับในอย่างเช่นในยุคพลเอกเปรมซึ่งตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีหรือองคมนตรีนะครับ
องคมนตรีครับ
ยังไม่ได้เป็นรัฐบุรุษอยู่ยังเป็นนักการเมืองอยู่เนี่ยนะครับประชาชนตรวจสอบท่านไม่ได้เนี่ยคนก็อยากตรวจสอบ
อืม อืม
สสก็ใช้เจตจำนงเสรีล่ารายชื่อจะตรวจสอบอภิปราย
ครับอาจารย์
นายกชื่อเปรมเนี่ยก็ทหารก็ไปบี้จนมีการถอนชื่อจากญัตติไป
ฮะ อืม
นะครับและยุคนี้ผมว่ามันคล้ายๆกันไงแต่ยุคนี้เราคิดว่าตัวละครเนี่ยไม่น่าจะเป็นทหารแต่ว่าเป็นรัฐบาลนะครับเป็นพวกพรรคการเมืองซึ่งอยู่ในคณะรัฐบาลที่ไปกดดันสสแต่ละคนในพรรคของตัวเองว่าห้ามถอน
อืม อืมอืม
ต้องถอนชื่อนะ
ครับอาจารย์พูดแบบ
ครับนี่คือเผด็จการรัฐสภาหมดเลยนะคือการลงชื่อในญัตติต่างๆเนี่ยจริงๆเป็นเอกสิทธิ์ของสสนะและปกติรัฐบาลต้องไม่ยุ่งไม่อย่างนั้นในเส้นแบ่งระหว่างรัฐบาลกับสสสภารัษฎรมันไม่มี
ฮะ
ครับ
อันนี้มันเป็นงานด้านนิติบัญญัติอะ
ครับ
มันเหมือนกับสมมติคุณเมื่อวานก็พูดแล้วว่าเหมือนคุณเอกวรัญยูกับผมอยู่คนละพรรคกัน
ฮะอาจารย์
คุณเอกวรัญยูอยากจะเซ็นอยากยื่นญัตตินะครับซ่อมถนนทางเข้าหมู่บ้านหนองอีโคก
<laughs> โอเค
คุณเอกวรัญยูอยู่เพื่อไทยอย่างเงี้ยอยากซ่อมหมู่บ้านหนองอีโคกผมอยู่ประชาธิปัตย์ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยหมู่บ้านหนองอีโคกควรที่จะได้รับการซ่อมผมก็ไปเซ็นเนี่ย
ครับ อืม ก็ไปลงชื่อร่วม
มันไม่ผิดเพราะมันคือญัตติที่มันเป็นเรื่องของสส
อืมอืม
แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์พยายามจะเอาเรื่องของที่เป็นเอกสิทธิ์สสเนี่ยมาเป็นเรื่องที่อยู่ภายใต้อาณัติของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล
อืม
อันนี้คือเผด็จการรัฐสภาแล้วของจริงแล้ว
ไม่พอฟังจากที่อาจารย์ศิโรตม์พูดแบบนี้หมายความว่า อนาคตเนี่ยที่เพื่อไทยเขากำลังรวบรวมรายชื่อเนี่ยแล้วจะไปยื่นญัตติเนี่ยมันมีสิทธิ์ว่า ถ้าถูกกดดันมากๆจะมีบางคนถอนรายชื่อออกไป
แต่ถ้าเพื่อไทยไปยื่นแล้วฝ่ายค้านร่วมเนี่ยมันจะเยอะมากไงมันจะเกิน98คนไปเยอะเพราะฉะนั้นการถอนจะไม่มีปัญหาก็นี่ก้าวไกลที่มันมีปัญหาเพราะว่ามันต้องใช้98 ก้าวไกลและฝ่ายค้านทั้งหมดเขารวมกันได้99
มันปริ่มพอดี โอเคครับครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา
ครับคือลำพัง ก้าวไกลมีแค่50กว่า
ครับ
ใช่ไหมฮะรวมเสรีรวมไทยอะไรรวมแล้ว70กว่ายังไม่พอในการยื่นแก้ไข
ฮะ อืม
ร่างมาตราตามรัฐธรรมนูญเพราะนั้นมันก็ต้องอาศัยฝ่ายค้านใช่ไหมเพราะว่างานนั้นคือเพื่อไทยเขาบอกว่าเขายังไม่ทำเรื่องนี้แต่พอก้าวไกลยื่นญัตติเพื่อไทยก็เลยสวม
ครับก็คือ
ก็เลยเสียบเลยก็ทำด้วยเลย พอทำด้วยเลยก็คือมี backup
ครับ
ในแง่หนึ่งก็คือว่าโอเคมันอาจจะมีทะเลาะอะไรกันเรื่องว่าไปความเห็นไม่ลงรอยในจังหวะก้าวก็ว่ากันไปแต่พอก้าวไกลยื่นไปแล้วเพื่อไทยก็ตามปุ๊บก็เลยเป็น
ครับ
backup ขึ้นมา
ครับนะฮะ
ซึ่งกลายเป็นเรื่องดีไป
ก็เป็นเรื่องที่ดี
เขาก็ร่วมมือกันดีไม่มีปัญหา
เพราะในสุดแล้วเนี่ยคุณก็จะเจอญัตติ250สวเข้าสภาแน่นอนแล้วมันก็จะเป็นการประจานว่าถ้าเพื่อไทยรีบเสนอญัตติทันสมัยประชุมรัฐบาลจะใช้เล่ห์เหลี่ยมสกปรกอะไรใช้ระบบเผด็จการรัฐสภาอย่างไรในการทำให้ญัตติเพื่อไทยตกไปอีก อันนั้นต้องไปดูอีกรอบหนึ่งต่อไปอีก
ครับแต่ว่าเมื่อวานมันก็ทำให้เห็นว่าคือตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันคงจะบรรยากาศจะเริ่มดีแล้วฝ่ายค้านจะมาเริ่มแก้ไขปิดสวิตช์สวอะไรแล้วมันก็อาจจะทำให้เห็นทางออกอะไรบ้างใช่ไหมเกิดความยืดหยุ่นทางการเมืองแต่
ครับพี่ชู
ไม่มีแล้ว
ปรากฏว่าพอถอนปุ๊บแปลว่าเขาไม่ถอยฮะ เขาไม่ถอยม็อบก็แรงสิ
คือแปลว่าคุณประยุทธ์เนี่ยเขาจะปกป้อง250สวอำนาจเขาในการเลือกตัวเองเป็นนายกเขาไม่ถอยไง ซึ่งจริงๆน่าเสียดายนะผมก็มาคิดว่าตอนนี้ปัญหาความขัดแย้งของคนในประเทศนี่มัน ไร้สาระมากเลยนะแล้วถ้าถึงจุดนึงมันมีการรัฐประหารมันก็เป็นรัฐประหารที่โคตรไร้สาระเลยนะคือประชาชนอยากให้เลิก250สวซึ่งพลเอกประยุทธ์มาเลือกตัวเองเป็นนายก แล้วประเทศเนี่ยต้องมาตีกันเรื่อง250สว ซึ่งทั้งหมดไม่ได้เป็นคนมีคุณภาพไม่ได้เป็นคนที่แบบเรารู้สึกว่าเป็นตัวแทนเราเลยแต่ประเทศต้องมาตีกันด้วยเรื่องนี้นะพลเอกประยุทธ์และพวกจะหยุดประเทศบางคนอาจจะรัฐประหารเพียงเพราะจะปกป้องรัฐมนูญที่มี250สวซึ่งพลเอกประยุทธ์มาเลือกตัวเองเป็นนายกประเทศต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องแบบนี้เหรอ คือประเทศต้องทะเลาะกันด้วยเรื่องของคนคุณคำนูนด้วยเรื่องของน้องพลเอกประยุทธ์ด้วยเรื่องของน้องพลเอกประวิตรด้วยเรื่องของพี่พลเอกประวิตรซึ่งเป็นวุฒิสมาชิกแค่นี้นะ
ด้วยเรื่องคน ผม
เท่านั้นแหละ
ก็นั่นแหละเนี่ยแหละ
ประเทศพังเพราะว่าสปอยบุคคลนี่แหละ
ประเทศมันก็เลยเป็นแบบนี้ เพราะว่าต้องการปกป้องคนคนเดียวนะ
ไม่มีสาระอะไรเลยนะเรื่องนี้
ครับ อ่ะเพราะฉะนั้น Wake Up Poll ของเราวันนี้ฮะอาจารย์ศิโรตม์พี่ชูวัฒน์
ครับ
ท่านผู้ชมครับเราจึงถามว่าคุณนึกถึงประโยคใดมากกว่ากันหลังจากที่สสประชาธิปัตย์แห่ถอนชื่อจนญัตติปิดสวิตช์สวต้องแท้งลงในที่สุดนะครับ เรามีอยู่2ประโยคประโยคแรกเราบอกว่าให้มันสูญพันธุ์ที่รุ่นเราประโยคที่2ให้มันจบในสภาที่รุ่นเรานะครับนึกถึงคำไหนโหวตกันเข้ามานะฮะแล้วก็ Wake Up Poll เมื่อวานนี้เรามองว่าคุณมองว่าความแตกต่างในการยื่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคการเมืองฝ่ายค้านความแตกแยกหรือความสวยงามตามระบอบประชาธิปไตย 12% บอกความแตกแยก 18% นะฮะบอกว่านี่เป็นความสวยงามในระบอบประชาธิปไตยนะครับที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันผมข้ามมาที่คุณวิษณุเครืองาม
ครับ
คุณวิษณุเครืองามเนี่ยออกมาพูดถึงไทม์ไลน์ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคุณผู้ชม แล้วคุณวิษณุบอกว่าเมื่อมองไทม์ไลน์แล้วเนี่ยดูแล้วมันน่าจะยืดเยื้อใช้เวลานานเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะ
ต่อให้คุณเสร็จร่างรัฐธรรมนูญวาระ3จากสภาก็ต้องทิ้งเอาไว้เฉยๆเพื่อรอกฎหมายประชามติไม่งั้นมันจะไปทำประชามติไม่ได้ก็เลยยังไม่นับหนึ่ง ตรงนี้คือเวลาที่เกิดขึ้นและยาว ทีนี้ร่างกฎหมายประชามติครม.รับหลักการแล้ว เมื่อวันซืนนี้ส่งให้กฤษฎีกาผมก็ถามท่านเลขากฤษฎีกาท่านใช้เวลาไม่บอกไม่คงไม่เกินเดือนก็พอดีกับที่ปิดสมัยประชุมมันเปิดสมัยประชุม1 พฤศจิกาเนี่ยร่างประชามติก็จะเข้าสภาได้ สภาก็ต้องพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญไปพร้อมกับร่างพรบประชามติแต่คนละวันกันนะ แล้วก็เป็นการพิจารณาร่วมเพราะร่างประชามติเป็นกฎหมายปฏิรูปจึงต้องเสนอที่ประชุมสองสภา มัดกันคนละวันแต่พิจารณากันไป
ครับไหนๆมันยืดเยื้อแบบนี้นะครับเราลองไปฟังข้อเสนอของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับเลขาธิการของคณะก้าวหน้าออกมาพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็แนะนำว่าให้เป็นรายมาตราในระหว่างทางไปก่อนไปฟังเสียงกันฮะ
ครับ อืม อืม
อีก2สัปดาห์นะครับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้มีสสรเพื่อไปทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเข้าสภานะครับก็ถกเถียงกันว่าจะเอารูปแบบที่พรรคร่วมรัฐบาลเสนอหรือเอารูปแบบของพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอก็เดี๋ยวถกเถียงกันนะครับแต่กว่าจะมีสสรนะครับ กว่าจะไปประชามติให้มีสสรกว่าจะเลือกตั้งสสรกว่าจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กว่าจะผ่านรัฐสภากว่าจะผ่านประชามติกว่าจะออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญต่างๆกว่าจะมีรัฐธรรมนูญใหม่แบบสมบูรณ์แบบเนี่ยผมคิดว่าเผลอๆรัฐบาลชุดนี้อยู่ครบ4ปีไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยระหว่างทางก่อนที่มันจะไปถึงวันนั้นเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขรายมาตราได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตราที่มันเป็นปัญหาจริงๆของระบบรัฐธรรมนูญ 60 ไม่ว่าจะเป็น 279 ซึ่งรับรองความชอบด้วยรัฐธรรมนูญและความชอบด้วยกฎหมายของประกาศคำสั่งคสช.เอาไว้ตลอดกาลเรื่องของการยกเลิกสว250 คนกลับไปใช้ระบบสวปกติมีอำนาจตามระบบปกติไม่ต้องมีอำนาจเรื่องนายกไม่ต้องมีอำนาจเลือกเกี่ยวกับกฎหมายปฏิรูปประเทศนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นระบบการเลือกตั้งระบบพรรคการเมืองนะครับหรือถ้าไปให้ไกลกว่านั้นถ้ามีโอกาสก็ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขการได้มาซึ่งองค์กรอิสระด้วยระหว่างทางจนกว่าจะไปมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเราสามารถกระทำการแก้ไขรายมาตราในสิ่งที่จำเป็นได้เพื่อให้บรรยากาศการเมืองไทยมันดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ทยอยกลับเข้าสู่ระบบปกติ
ครับ เหมือน
ครับไอ้เรื่องตารางเวลานี้มีความละเอียดอยู่พอสมควร
ครับ
มันจะอาจจะยืดเยื้ออะไรได้อยู่พอสมควรแต่ว่าร่างของรัฐบาลเนี่ยแก้ไข
พี่ชู
ไอ้256คราวนี้เนี่ยมันไม่ได้แก้เฉพาะการมีสสร
อืม ครับ
มันพูดถึงการแก้ไขปกติด้วย
อืม
ฮะ
ว่าต่อไปนี้แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยใช้เสียง3ใน5ของรัฐสภา
อืม
ครับ
ก็อาจจะมองว่ามันก็ไม่ง่ายนะ
ครับ
3 ใน5เพราะมันต้องใช้เสียงสวอยู่ดี
อืม
ใช่
อืม
แต่มันใช้3ใน5ถ้าสสพร้อมใจกันก็อาจจะพอเพราะมันใช้แค่
พอ
ครับ
450ใน750
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยถึงไปแก้การเลือกตั้งระบบเลือกตั้งหรือไปแก้เรื่องปฏิรูปโดยใช้แค่รัฐสภาไม่ต้องผ่านประชามติอะไรอีกแล้ว
อืม
ครับ
มันก็ทำได้แต่ว่าประเด็นที่ อาจารย์วิษณุพูดแล้วเราไม่ได้ออกเอามาออกเสียงเนี่ยคือเรื่องยุบสภาเนี่ย
อืม
จะยุบสภาหลัง มีสสรการหลังแก้กฎหมายเรื่องมีพอมีสสรแล้วยุบสภาเลยเนี่ยข้อเรียกร้องแบบนี้ทำไม่ได้เพราะ
ครับพี่จู อืม
มันจะติดปัญหาพอคุณจะไปแก้กฎหมายเช่นคุณแก้เรื่องระบบเลือกตั้งแล้ว
อืม
มันต้องมีกฎหมายลูกด้วยต้องแก้กฎหมายลูกด้วยถ้ายุบสภาไปจะแก้กฎหมายลูก
ใช่ อ๋อโอเคโอเค
มันจะมีไทม์ไลน์ตัวนี้
มันไม่มีตัวผู้มีอำนาจในการเดินหน้าตรงนี้
มันไม่มีสภาในการออกกฎหมายลูก
ใช่ โอเค
นั้นมันก็จะมี เขาก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ยังยุบสภาไม่ได้เพราะต้องร่างกฎหมายลูก
แสดงว่าไอเดียปิยบุตรถูกคือต้องแก้เป็นรายมาตราถ้าอย่างนั้น
ใช่แก้เมื่อมีสสรแล้วมันก็จะมีวิธีแก้รัฐธรรมนูญใหม่
อ่า
อืม
ก็ไปแก้รายมาตราเอาตอนนั้น
อืมอืมอืม
ก็ปิยบุตรพูดเนี่ยก็คือยังมีสภาอยู่เหมือนกัน
อืม
อืม
ก็ยังคงต้องใช้สภาในการแก้ไข กฎหมายลูก
ครับ
ครับพูดง่ายๆคือว่าสภายังมีความจำเป็นต้องมีอยู่
อืม
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปเฮ้ยแต่ว่าทางกลุ่มไทยภักดี
ในการเปลี่ยนผ่าน
ครับทางกลุ่มไทยภักดีก็ออกมาขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะ โอ้โหแล้วก็บอกว่าประชาชน เน้นย้ำใช้ความจริงสู้ความเท็จแล้วก็บอกว่าไม่มีม็อบชนม็อบนี่คุณหมอวรงค์ออกมาพูด ก็เป็นท่าทีของกลุ่มไทยภักดีเราก็พูดนิดหนึ่งนะครับ
ปริ้นมาต้อง3กระดาษเสียดายกระดาษนะครับ
ครับก็คือเขาก็ยืนยันแหละว่าส่วนตัวแล้วในมุมมองเขาคิดว่ายังไม่มีความเหมาะสมที่จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ไทยโหนไทยโหน
ก็เรื่องของคุณครับ
นะฮะ ผมปิดท้ายเบรกนี้กันที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรนิดหนึ่งนะครับบอกว่า
ครับ
ส่งแง่คิดถึงม็อบ19 กันยา
ครับ
นะฮะบอกว่าจุดยืนของผมคือการชุมนุมเพื่อส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลให้เร่งดำเนินแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับ และให้สิ้นสุดรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจทหาร นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อฟังการแถลงนักศึกษาแล้วมีแง่คิดที่พึงแลกเปลี่ยน ก็คือเรื่องของขอบเขตการชุมนุมควรอยู่ในกรอบข้อเรียกร้องนะครับการเคลื่อนย้ายผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งโดยเปลี่ยนเวทีจากภายในมหาวิทยาลัยไปสู่ภายนอกไม่ใช่เรื่องง่ายและความจำเป็นในการชุมนุมครั้งคืนมีมากน้อยเพียงไรรวมไปถึงความเคลื่อนขบวนผู้ชุมนุมในวันอาทิตย์ไปยังทำเนียบรัฐบาลซึ่งไม่ใช่เวลาราชการไม่มีคนปฏิบัติงานมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับก็ทิ้งท้ายในเบรกนี้ไว้ที่เรื่องนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของ19
ครับ
กันยาที่กลุ่มนักศึกษาออกมาประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าจะค้างคืนแล้วในวันรุ่งขึ้นจะเดินไปที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยพักกันครู่หนึ่งครับ